ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พอดีว่า วันนี้นะครับขับรถอยู่ดีๆนะครับ เหมือนมีเสียงอะไรแปลกๆนะครับเล็ดลอดมานะ ผมก็เลย ลองไปดูที่ หน้าห้องเครื่องนะครับ ก็ ผลปรากฏว่า มันมาจาก ตัวไดชาร์จนะครับ คือไดชาร์จผมมีปัญหานะตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะ ผมว่ามันน่าจะมีเสียงหอนขึ้นมาบ้างนะ เดี๋ยวก็มาลองดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ ได้ยินไหมครับ มันจะมีเสียงหอนขึ้นมา มันจะไม่เงียบนะ ตัวนี้คือไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จของ Vios นะ เนี่ยครับ คือเสียงมันหอนนะ ได้ยินไหมครับ ลองฟังดูนะ จะสังเกตว่ามันจะหอนนะ หอนตามเครื่องรอบเครื่องยนต์นะหอน แต่ของผมรู้สึกว่า รอบเครื่องยนต์ต่ำมันจะหอนนะ แต่พอขับเร็ว มันก็ไม่มีเสียงนะครับก็ไม่รู้เป็นเหมือนกันทุกคันไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองถอดปลั๊กไดชาร์จให้ดูนะ ถ้าถอดแล้วเสียงเงียบนี่แสดงว่า เป็นจากตัวไดชาร์จจริงๆนะ ก็นี่นะ ตรงนี้คือปลั๊กของมันนะครับตรงนี้นะ ผมจะลองถอดดูนะ พอถอดแล้วเงียบเลยนะครับ นี่นะปลั๊ก ใส่กลับไปนะครับ เห็นไหมครับ เสียงมันหอนนะมันก็จะหอนแบบนี้นะครับ ก็ ผมสันนิษฐานว่า ตัวไดโอดนะ ไดโอดน่าจะมีปัญหานะครับ ส่วนตัวแปลงถ่านนี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าได้ซ่อมแล้วนะ ผมก็แนะนำให้ เปลี่ยนทั้งตัวแปลงถ่านแล้วก็ตัวไดโอดไปเลยนะครับ ก็จะได้รื้อทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวพามาดูตัว อะไรนะครับไดชาร์จนะที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ ก็คือ มันจะมี2ตัวจริงๆตัวที่เป็นปัญหาคือไดโอดนะ แต่ผมเปลี่ยนแปลงถ่านไปด้วยเลยนะครับก็ เผื่อว่าอนาคตมันได้ถอดอีกนะ ถ้าเปลี่ยนไปเลยก็จะ ให้มันได้ใช้ยาวๆไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องถอดบ่อยนะ ก็ตัวนี้นะตัวนี้คือแผงไดโอดนะครับ ก็จะเป็นของเดิมนะ ซึ่ง มันจะอยู่ที่ตัวไดชาร์จนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ให้เราถอดออกมานะ แล้วก็มันจะบัดกรีอยู่ ตรงนี้นะครับ จุดที่1จุดที่2นะ จุดที่3ตรงนี้นะก็เอาครีมตัดนะครับ ตัดเลย เอาครีมตัดนะหนีบออกเลย ผมใช้ครีมตัดหนีบออกเลยนะครับ ตัดออกแล้วหลังจากนั้นก็ ยกออกมานะครับ แล้วก็เอาของใหม่นะ เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ซึ่งสาเหตุที่มันหอนนะ ก็เกิดมาจากว่ามันจะมีไดโอดทั้งหมด6ตัวนะครับ6ตัวนะ ฝั่ง ด้านนี้3แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อีก3นะครับมันก็จะรวมเป็น6นะ ซึ่งตัวไดโอดหน้าตาประมาณนี้ นี่นะที่เป็นแท่งๆยื่นออกมาตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ ตัวที่1นะ ตัวที่2ตัวนี้นะ ตัวที่3ตัวนี้ ส่วนตัวที่4นะครับ จะอยู่อีกด้านหนึ่ง4 5 และ6นี่นะ ส่วนขาตัวไดโอดที่มีปัญหานะครับ ของผมนะ มีตัวหนึ่งนะครับที่ระเบิดนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะไดโอดคาดว่าน่าจะระเบิดนะครับ ตัวนี้ก็คือ มัน เหมือนมันระเบิดนะครับ มัน แตกเป็นรูบริเวณตรงกลางนี้นะแต่ตัวอื่นก็คือปกตินะครับ นี่นะ ก็ สันนิษฐานก็น่าจะจากตัวนี้นะครับ ที่ทำให้ ไดมันหอนนะครับ เวลาเรา สตาร์ท แล้วรอบ ต่ำนะเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์ต่ำเมื่อจะร้องนะครับ ก็เปลี่ยนไปตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือแปลงถ่านนะครับ แปลงถ่านของเดิมของผมก็สังเกตว่าถามว่าเหลือเยอะไหมมันก็ เหลือเยอะนะครับ เนี่ยแต่ผมก็เปลี่ยนไปด้วยเลย ก็ จะได้ใช้ยาวๆไปนะครับ จะได้ไม่ต้องมาถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ ตัวไดชาร์จ ซึ่งไดชาร์จก็ไม่ได้ถอดง่ายนะครับ ถอดยากอยู่นะ มันมุมมันแคบนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะ ก็ประกอบกลับคืนนะ ถามว่าถอดยากไหมมันก็ถอดยากนะครับ ก็ ด้วยความว่าของเจน2นะ พื้นที่มันแคบมากนะครับ มันจะไม่มีช่วง ใช้ ไขควงหรือกอกแกกมากเท่าไหร่นะครับก็จะต้องถอดตัวนี้นะ ถอดตัวที่ยึดตัวตั้ง สายพานนะครับ กระไดตรงนี้นะ แล้วก็คลายตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ ให้ถอดออกนะครับมันจะมีตัวยึดอยู่ให้ถอดออก หลังจากนั้นก็ตรงข้างล่างตรงนี้นะ เราจะทำการถอดตัว ไอ้นี่ออกมาได้นะครับแต่ ผมไม่ได้ทำคลิปนะ พอดี ไม่สะดวกทำนะครับก็คลิปการเปลี่ยนตัว แผงไดโอดนะครับ แล้วก็ตัวฐานผมอาจไม่ได้ทำคลิปละเอียดนะ ก็ ถือโอกาสมาแนะนำ เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เผื่อใครมีปัญหาหรืออะไรแบบที่ผมเจอนะครับหรือว่าเป็นเคสเดียวกับผมเลยก็คือตัว ไดโอดระเบิดนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคลิปหน้า จะทำอะไรหรือมีอะไรมาแชร์หรือแบ่งปันกันก็รอติดตามกันครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ